อาขณะที่ถ้ามองจากทฤษฎีแบบเพื่อไทย อาก็ตั้งคำถาม ถ้าวันนี้ หรืออนาคต พรรคก้าวไกลหรือพรรคส้มเป็นรัฐบาล อาคุณให้เพื่อไทยเป็นเป็นฝ่ายค้านก็ได้ ต้องจับมือกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณจะทำได้ไหม
อืม
อ้าว
อืม
มันก็เป็นคำถามย้อนกลับ
ค่ะ
อันนี้แหละที่เรียกว่าสามขั้วไง
สามก๊ก
อ่าก็คือพูดง่ายๆไอ้ที่ไล่มาทั้งหมด เลือกตั้งครั้งหน้า ถ้าพรรคประชาชน ไม่ได้เกินครึ่ง
อืม
อ่า ต้องจับมือ พรรคเพื่อไทยพรรคอันดับสองไปเป็นฝ่ายค้านอ้าว จับมือกับภูมิใจไทย และถ้าเงื่อนไขอย่างที่เป็นอยู่ ข้อที่คุณวีบุตรพูดมาทั้งหมดจะทำได้ไหม อ่ารวมถึงสวตอนนั้นก็ยังเป็นสีเดิมอยู่
ค่ะ
อ้าว มันก็เป็นประเด็นที่ลากกันอยู่แบบนี้
อืม
อ้าวหรือยังไงท่านผู้ชม หรือยังไง ฮะ ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็ถูกตั้งคำถาม ได้พยายามทำมากกว่าที่เป็นอยู่หรือสยบยอมหรือเปล่า อย่างที่รังสิมันต์โรมเมื่อวานนี้บอกอะ อะตกลงพรรคแกนนำตัวนี้ทีแรกสงสัยวันนี้น่าจะบอกได้แล้วว่าคือพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยอะ
อืม
เสียงไง
นี้เนี่ยเราเริ่มไม่แน่ใจว่าใครคือพรรคการเมืองที่เป็นพรรคแกนนำ นะครับแล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็นพรรคร่วมซึ่งตอนนี้เราอาจจะบอกได้ว่าพรรคภูมิใจไทยอาจจะเป็นพรรคแกนนำตัวจริง นะครับเพราะการตัดสินใจหลายๆอย่างนะครับการพลิกไปพลิกมาหลายๆอย่างที่เราเห็นของรัฐบาลเนี่ยล้วนถูกชี้นำโดยพรรคภูมิใจไทยทั้งสิ้น แน่นอนถ้าเรามองในประวัติศาสตร์นะฮะเราก็จะพบว่า คุณเนวิน กับคุณทักษิณก็เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข แล้วก็มีความขัดแย้งกันมา วันนี้ก็ต้องกลับมาร่วมกันอีกนะครับอาจจะด้วยเหตุผลทางการเมืองเขาถึงบอกกันว่าประวัติศาสตร์มันก็อาจจะซ้ำรอยกันได้ เราก็ไม่รู้จะซ้ำรอยไหนเนาะ รอยร่วมทุกข์ร่วมสุข หรือรอยที่มันจบแล้วครับนายอันนี้เราก็ไม่ทราบ
ใช่เพราะว่าหลังจากที่มีการพบกันก็มีกระแสเรื่องของนายกคนละครึ่งออกมาด้วย
นายกคนละครึ่ง คืออย่างนี้ต้องบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมันคงแบ่งกันแบบคนละครึ่งแบบนั้นเนี่ย มันไม่สมควรเนาะโค้ชจะมาแบ่งกันคนละสองปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ มันไม่ควรจะมีการเมืองแบบนี้ การเมืองที่เราอยากเห็นคือการเมืองที่มันมีเสถียรภาพนะครับมันไม่ใช่เก้าอี้ดนตรีที่ถ้าอยากจะคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักเนี่ย อย่าทำให้นายกรัฐมนตรีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเก้าอี้ดนตรีที่ผัดกันเล่นผัดกันนั่งกันเลยนะครับ
นี่ค่ะ ถ้าจะเติมนอกเหนือจากเสียงที่เปิดไปฟังคุณรังสิมันต์โรมพูดเนี่ย คุณโรมก็พูดถึงกรณีที่คุณเนวินกับคุณอนุทินเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าพบคุณทักษิณนะคะ คุณรังสิมันต์บอกถ้าเป็นความจริงมันก็สะท้อนการเมืองหลายอย่างค่ะ อย่างแรกเนี่ยก่อนหน้านี้คุณเนวินเนี่ยเคยพูดทำนองว่าอยากจะให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งในวันนี้ เป็นช่วงเวลาที่นายกชื่อแพทองธารชินวัตร ดังนั้นการที่คุณเนวินพูดทำนองนี้มันสะท้อนถึงความไม่เป็นเอกภาพทางการเมืองหรือเปล่า เราจะเห็นว่าบทบาทของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณโรมบอก มันเป็นบทบาทที่ชี้นำหลายอย่างการเมืองฝั่งรัฐบาลอยู่มากเหมือนกัน จนตอนนี้ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วเนี่ยนะคะ อย่างที่ได้ฟังกันไปว่าตกลงใครคือพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำ เพราะมันพลิกไปพลิกมาเราเห็นฝั่งรัฐบาลพลิกไปพลิกมาล้วนถูกชี้นำโดยพรรคภูมิใจไทยทั้งสิ้น
นี่
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ไง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ อ่ามองในมุมคุณณัฐวุฒิแกก็อธิบายเรื่องกรณี เกี่ยวกับนิรโทษกรรมด้วยใช่ไหม อ่าเมื่อวานนี้พรรคประชาชนประกรณ์วุฒิ ได้พูดถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับนิรโทษกรรมไม่เห็นเหตุผลเลย
ที่จะต้องยื้อกันแบบนี้
อ่าในขณะที่วิปรัฐบาล ประธานวิปคุณวิสุทธ์ก็บอกให้หัวหน้าพรรคเข้าไปคุยกันก่อน
ค่ะ
ซึ่งเข้าใจว่าคงจะคุยกันแล้วเมื่อวานอาทิตย์เอ๊ยยังสิ
อ๋อ
ยังไม่ได้เจอกัน
วันนี้อ่ะวันนี้ประชุมสภานะคะ
ไม่ว่าอาทิตย์ที่ไหนนะ
อ๋อจันทร์สองล่า
ไม่รู้ อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้น
<laughs> ค่ะ
เรื่องนี้มันก็กลายเป็นเรื่อง ชมนุนกันอยู่ตรงนี้ ถูกไหม
อืม
นี่ยังไม่นับตากใบนะ